วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า 까지 ที่แปลว่าถึงค่ะ คำว่า 까지 นะคะก็ใช้เยอะเหมือนกันอาใช้ในหลากหลายเหมือนกันวันนี้เราจะมาพูดถึง 까지 ที่แปลว่าถึงที่ใช้เยอะแล้วก็ใช้บ่อยกันนะคะ คำแรกเลยที่ใช้กับสถานที่นะคะอย่างเช่น 회사까지 걸어서 가요. 회사까지 걸어서 가요. 회사แปลว่าบริษัทนะคะ 회사까지ก็แปลว่าถึงบริษัท 걸어서 가요 เดินไปค่ะก็จะแปลว่าเดินไปถึงบริษัทค่ะ 회사까지 걸어서 가요 เดินไปถึงบริษัทค่ะ 서울까지 왔어요. 서울까지 왔어요. 서울ก็คือโซลนะคะ 까지ก็คือถึงโซล 왔어요ก็คือมาแล้วก็จะแปลว่ามาถึงที่โซลแล้วค่ะ 서울까지 왔어요 มาถึงโซลค่ะ 마트까지 갔어요. 마트ก็คือห้างนะคะ 까지ก็คือไปถึงห้างอ่ะ 갔어요ก็คือไปแล้วนะคะก็จะแปลว่าไปถึงห้างแล้วค่ะ 마트까지 갔어요ไปถึงห้างแล้วค่ะ อ่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะใช้กับสถานที่ 까지ที่แปลว่าถึง อันที่สองค่ะใช้กับวันอ่ะวันอย่างเช่น 토요일까지 일해요. 토요일까지 일해요. อ่ะก็จะแปล 토요일ก็คือวันเสาร์นะคะ 토요일까지ก็คือถึงวันเสาร์ 일해요ก็คือทำงานก็จะแปลว่าทำงานถึงวันเสาร์ค่ะ 토요일까지 일해요ทำงานถึงวันเสาร์ค่ะ 내일까지 공부해요. 내일까지 공부해요. อ่ะ 내일ก็คือพรุ่งนี้นะคะ 까지ก็คือถึงก็แปลว่าถึงพรุ่งนี้ 공부해요ก็คือเรียนก็จะแปลว่าเรียนถึงพรุ่งนี้ค่ะ 내일까지 공부해요เรียนถึงพรุ่งนี้ค่ะ 다음 주까지 쉬어요. 다음 주까지 쉬어요หรือ 쉬어요เวลาที่เกาหลีพูดเร็วๆนะคะก็จะเป็น 쉬어요. 다음 주까지 쉬어요 อ่ะ 쉬어요หรือ 쉬어요ตัวนี้นะคะจะแปลว่าหยุดหรือพักผ่อนนั่นเองนะคะ 다음 주ก็คือถึงอาทิตย์หน้าอ่ะ 다음 주อาทิตย์หน้าแล้วก็ 까지ก็แปลว่าถึงนะคะก็จะแปลว่าถึงอาทิตย์หน้า 쉬어요คือพักหรือหยุดนั่นเองค่ะก็จะแปลว่าหยุดถึงอาทิตย์หน้าค่ะ 다음 주까지 쉬어요หยุดถึงอาทิตย์หน้าค่ะ อันนี้คือแบบที่สองนะคะก็คือใช้กับวัน ต่อไปค่ะแบบที่สามใช้กับเวลา อย่างเช่นเราจะบอกว่าทำงานถึงห้าโมงเย็นอ่าก็ 다섯 시까지 일해요. 다섯 시까지 일해요. 다섯 시까지 일해요. 다섯 시ก็คือห้าโมงนะคะ 까지ก็คือถึงอ่ะก็ถึงห้าโมง 일해요คือทำงานก็จะแปลว่าทำงานจนถึงห้าโมงค่ะ 다섯 시까지 일해요ทำงานถึงห้าโมงค่ะ 두 시까지 와요 두 시까지 와요 와요 นี่ก็คือมาค่ะอ่าถ้าเป็นคำสุภาพก็ 오세요 นะคะ 두 시까지 오세요 อ่าทีนี้ 두 시까지 ก็คือถึงบ่ายสองอ่ามาถึงบ่ายสองนะคะ ถ้าแปลนะคะ คือทีนี้หมายถึงว่า ให้มาภายในบ่ายสองให้มาถึงบ่ายสองนั่นเองนะคะ ห้ามเลยบ่ายสองไปนั่นเองนะคะ 두 시까지 มาบ่ายสองค่ะ มาถึงบ่ายสองค่ะ หรือเราจะบอกว่าเรียนถึงบ่ายสามอ่าก็ 세 시까지 공부해요 세 시까지 공부해요 อ่า 공부해요 ก็คือเรียนเนาะก็จะแปลว่าเรียนถึงบ่ายสามค่ะ 세 시 ก็คือสามโมงนะคะ ก็ 세 시까지 공부해요 เรียนถึงบ่ายสามค่ะ ค่ะนี่คือคำว่า 까지 นะคะ ที่แปลว่าถึงอ่าใช้กับสถานที่ใช้กับวันเวลานะคะ แปลว่าถึง